บนโลกใบนี้มีบางสิ่งที่ไม่ควรถูกมองเห็น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Haunted Hours ชั่วโมงสยอง วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จัก 10 อันดับผีที่น่ากลัวที่สุดในโลก ตำนานที่ถูกเล่าต่อกันมาไม่ว่าจะทวีปเอเชีย อเมริกา หรือยุโรป ทุกเรื่องล้วนทิ้งร่องรอยของความหลอนที่ทำให้ผู้คนยังคงหวาดผวาจนถึงทุกวันนี้ ไปเริ่มกันที่อันดับ 10 อันดับ 10 แบนชี ผีหญิงกรีดร้องแห่งไอร์แลนด์ แบนชี ตำนานผีหญิงของชาวไอริชผู้มีเสียงกรีดร้องที่สามารถฆ่าคนได้โดยไม่ต้องลงมือ เธอถูกเล่าว่าเป็นผู้ส่งสารแห่งความตาย เสียงหวีดแหลมของเธอจะดังขึ้นเมื่อมีใครบางคนในตระกูลกำลังจะสิ้นใจ ตามตำนาน แบนชีอาจปรากฏได้หลายรูปแบบ บางครั้งเป็นหญิงสาวสวย ผมยาวสีเงินหรือสีแดง ดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้ไม่หยุด บางครั้งเธอเป็นหญิงชราในชุดขาดวิ่น ผมยุ่งสีเทาสกปรก เล็บยาว และฟันผุแหลมคม แต่ไม่ว่าเธอจะเป็นร่างไหน สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือเสียงร้อง แบนชีมักนั่งบนโขดหินหรือตามลำธารก่อนจะส่งเสียงไห้ข่มขวัญ จนชาวบ้านไม่กล้าออกนอกบ้านหลังตะวันตกดิน หนึ่งในเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นในปี 1437 ลอร์ด เจ้าของคฤหาสน์แห่งหนึ่งได้ยินเสียงหญิงร้องไห้โหยหวนอยู่นอกหน้าต่าง ทั้งที่คืนนั้นฝนไม่ตกและไม่มีผู้หญิงอยู่ในละแวกนั้นเลย วันรุ่งขึ้นเขาพบคนรับใช้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายกลางห้องโถง หลายคนเชื่อว่าแบนชีไม่ใช่ผีอาฆาต แต่เป็นดวงวิญญาณเก่าแก่ที่ยังทำหน้าที่ประกาศความตายอยู่จนถึงปัจจุบัน แต่สำหรับคนที่ได้ยินเสียงของเธอ มันคือฝันร้ายที่ติดตัวไปตลอดชีวิต เสียงกรีดร้องที่ค่อยๆดังขึ้นเหมือนผ่านหน้าต่างในคืนลมแรง นั่นแหละคือสัญญาณว่าเธออยู่ใกล้กว่าที่คิด อันดับ 9 พลเทียหนัก ผีตานีแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พลเทียหนัก ผีผู้หญิงตายท้องกลม หนึ่งในตำนานผีที่ฝังรากลึกที่สุดของโลกมลายู เสียงลมพัดแรงในค่ำคืน คือสิ่งที่ทำให้คนในท้องถิ่นไม่กล้าเดินผ่านสวนกล้วยหลังพระอาทิตย์ตก ความเชื่อเรื่องผีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนอุษาคเนย์มาอย่างยาวนาน ในมาเลเซีย สิงคโปร์ และบางส่วนของอินโดนีเซีย ชื่อของเธอคือพลเทียหนัก ผีหญิงผิวซีด ผมยาวปกหน้า สวมชุดขาวเลอะเลือด เธอคือสิ่งที่ไม่มีใครอยากพบเจอในความมืด ตามตำนาน เวลากลางวัน เธอจะสิงอยู่บนต้นไม้สูงหรือใต้เงาต้นกล้วย แต่เมื่อตกกลางคืน เธอจะออกล่าเหยื่อโดยแปลงกายเป็นหญิงสาวสวย พร้อมกลิ่นดอกไม้หอมแรงผิดปกติ ความเชื่อเกี่ยวกับพลเทียหนักแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ แต่ส่วนใหญ่เชื่อว่าเธอล่าเฉพาะผู้หญิงตั้งครรภ์เพื่อดื่มเลือดทารกในครรภ์โดยใช้เล็บของเธอ คว้านท้องของเหยื่อ และดึงอวัยวะภายในออกมากิน หากเป็นผู้ชาย เธอจะตัดอวัยวะเพศจนขาดก่อนคว้านอวัยวะภายใน เพราะความแค้นที่เธอเสียชีวิตพร้อมลูกในท้อง อีกด้านหนึ่งของตำนานกล่าวว่าพลเทียหนักคือหญิงสาวที่ถูกลุมข่มขืน ถูกสังหารอย่างทารุณ และกลับมาเพื่อตามล่าคนที่ทำร้ายเธอ รวมทั้งผู้ชายเจ้าชู้ทั้งหลาย มีคำเตือนที่ชาวมาลายูยังใช้มาจนถึงปัจจุบัน ถ้าคุณได้กลิ่นดอกไม้หอมแรงผิดปกติ แปลว่าเธอยังอยู่ไกล แต่ถ้ากลิ่นนั้นหายไป หายไปแบบฉับพลัน นั่นหมายถึงเธออยู่ข้างหลังคุณแล้ว มีเหตุการณ์จริงที่ถูกเล่าขานในประเทศมาเลเซีย ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านทางเปลี่ยวตอนเที่ยงคืน เขาเห็นผู้หญิงยืนหันหลังอยู่ข้างถนน ผมยาว ชุดขาว นิ่งสนิท แต่เมื่อเขาขับผ่านไป เธอกลับไปยืนอยู่ด้านหน้าในระยะทางเพียงเสี้ยววินาที เหมือนเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ ชายคนนั้นล้มรถก่อนหมดสติ เขาเห็นใบหน้าเรียวซีดของพลเทียหนักโผล่มาใกล้ไหล่ ดวงตาแดงก่ำจ้องมาที่เขาอย่างเย็นชา ชาวบ้านในบางพื้นที่เชื่อว่าพลเทียหนักจะหลอกเฉพาะผู้ชายเจ้าชู้ หรือผู้ชายที่เคยทำร้ายผู้หญิงมาก่อน และมีเพียงอย่างเดียวที่สามารถหยุดเธอได้ ตะปูต้องตอกลงไปที่ท้ายทอยของร่างเธอ เพื่อปิดผนึกพลัง และยุติความโหดร้ายของเธอลงชั่วคราว ตำนานของพลเทียหนักได้รับการเล่าขานผ่านนิทาน วรรณกรรม ภาพยนตร์ ตั้งแต่ยุค 1950 จนถึงปัจจุบัน ยังคงเป็นหนึ่งในผีที่ทำให้ผู้ชายไม่กล้าเดินคนเดียวในสวนกล้วยตอนกลางคืน อันดับ 8 ลาโยโรนา หญิงร่ำไห้แห่งลาตินอเมริกา ลาโยโรนา หรือหญิงร่ำไห้ ผีที่ทำให้เด็กๆในเม็กซิโกไม่กล้าเล่นใกล้แม่น้ำมานานหลายศตวรรษ เรื่องเล่าบอกว่าเธอคือหญิงสาวผู้ถูกสามีนอกใจ ความเจ็บปวดกลายเป็นความบ้าคลั่งจนเธอเผลอฆ่าลูกของตัวเองจมน้ำในแม่น้ำกลางคืน เมื่อรู้ตัวว่าได้ทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต เธอจึงฆ่าตัวตาย และกลับมาในฐานะวิญญาณที่ออกตามหาลูกตลอดชั่วนิรันดร์ ชาวบ้านมักได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอในความมืด เสียงที่ดังแผ่วเบาว่า Mis hijos ลูกของฉัน อยู่ที่ไหน หนึ่งในรายงานที่โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นในปี 1986 ครอบครัวหนึ่งในเม็กซิโกซิตี้ได้ยินเสียงร้องไห้ทุกคืนจากหลังบ้าน ทั้งที่บริเวณนั้นเป็นที่โล่งไม่มีคนอาศัย คืนสุดท้าย พ่อบ้านตัดสินใจเดินออกไปดู และพบผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ริมคลอง นิ่งสนิท แต่เมื่อเธอหันมา ใบหน้าของเธอกลับเป็นเหมือนกะโหลกเปียกน้ำ ดวงตาว่างเปล่า เหมือนไม่ได้มองสิ่งใดเลย พ่อบ้านวิ่งหนีแทบไม่ทัน คนจำนวนมากเชื่อว่าลาโยโรนาจะลักพาตัวเด็กที่เดินนอกบ้านตอนกลางคืน เพื่อพาไปเป็นลูกแทน แทนลูกที่เธอฆ่าด้วยตัวเอง และเสียงร้องของเธอจะเงียบลงถ้าเธอหาเหยื่อสำเร็จ ชาวบ้านหลายพื้นที่เตือนกันเสมอว่า อย่าเดินใกล้น้ำในคืนที่ลมสงัด เพราะคุณอาจได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอใกล้กว่าที่คิด อันดับ 7 The Woman in Black ผีหญิงชุดดำแห่งอังกฤษ เรื่องราวของเธอเริ่มขึ้นในศตวรรษที่ 19 ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งของอังกฤษ หญิงสาวผู้สูญเสียลูกไปจากอุบัติเหตุ และถูกครอบครัวฝ่ายชายพรากสิทธิ์การเป็นแม่ไปอย่างโหดร้าย ความเศร้าสะสมกลายเป็นความโกรธ ความโกรธกลายเป็นความอาฆาต และเมื่อเธอเสียชีวิต เธอก็กลับมาเพื่อหลอกหลอนผู้คนในหมู่บ้านนั้น สัญลักษณ์ของเธอคือรูปร่างสูง ผอม สวมชุดดำปกคลุมทั้งตัว ใบหน้าถูกซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุม และคนเชื่อว่าใครก็ตามที่เห็นเธอ เด็กในครอบครัวคนนั้นจะต้องตาย เหตุการณ์ที่บันทึกไว้ในปี 1927 ผู้คนในเมืองอิลมาร์ชรายงานว่าเห็นหญิงชุดดำยืนอยู่ปลายถนนในคืนที่หมอกลงจัด วันต่อมาเด็กชายคนหนึ่งพลัดตกหน้าผาเสียชีวิต ชาวบ้านเชื่อว่าเธอคือลางสังหรณ์แห่งความตาย เหมือนคำสาปไม่มีวันถูกลบล้าง บ้านอิลมาร์ชเฮาส์ที่ถูกทิ้งร้างในอังกฤษ เป็นสถานที่ที่ยังมีคนเล่าขานว่า ถ้าใครถ่ายรูปหน้าต่างบ้านตอนกลางคืน อาจเห็นเงาหญิงชุดดำยืนมอง เงียบๆ เหมือนกำลังรอเพิ่มรายชื่อเหยื่อในความอาฆาตของเธอ อันดับ 6 โอนเรียว ผีอาฆาตแห่งญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องวิญญาณมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก และในบรรดาผีทั้งหมด โอนเรียว คือผีที่น่ากลัวที่สุดประเภทหนึ่ง เธอคือวิญญาณผู้หญิงที่ตายด้วยความแค้น ความแค้นที่รุนแรงจนสามารถย้อนกลับมาทำร้ายคนเป็นได้จริง โอนเรียวปรากฏในชุดขาวแบบพิธีศพญี่ปุ่น ผมยาวรุงรัง ใบหน้าซีด ไร้เลือดเนื้อ ดวงตากว้างจนผิดรูป ความแค้นของพวกเธอแรงพอจะทำให้เกิดภัยพิบัติหรือแม้แต่โรคร้าย หนึ่งในตำนานที่เป็นที่รู้จักที่สุดคือเรื่องของโอคิคุแห่งปราสาทฮิเมจิ เธอถูกกล่าวหาว่าทำแจกันแตก ถูกทรมานจนตาย และกลับมานับจานด้วยเสียงสั่นหลอนทุกคืน หนึ่งในเหตุการณ์จริงที่สะเทือนญี่ปุ่นคือคดีบ้านผีในฮอกไกโด เจ้าของบ้านเห็นผู้หญิงผมยาวคลานออกมาจากใต้บันได กล้องวงจรปิดจับภาพเงาคล้ายผู้หญิงผมยาวผ่านตรงบันได ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย เรื่องกลายเป็นข่าวดังในปี 1998 และยิ่งทำให้ชื่อของโอนเรียวกลายเป็นสัญลักษณ์ของความแค้นบริสุทธิ์ โอนเรียวไม่ได้แค่หลอก แต่ทำลายทุกอย่างที่ขวางเส้นทางของความอาฆาตนั้น อันดับ 5 เจียงสือ ผีดิบกระโดดแห่งจีน ทั่วประเทศจีนมีตำนานเก่าแก่ที่เล่ามานับร้อยปีเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ยอมตาย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่วิญญาณล่องลอยเหมือนผีทั่วไป แต่เป็นร่างมนุษย์จริงๆ ที่ลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง สิ่งนั้นคือเจียงสือ ผีดิบกระโดดที่หลายคนรู้จักดี ตามตำราโบราณของจีน เจียงสือเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เช่น การตายแบบค้างคา วิญญาณยังยึดติดกับโลกมนุษย์ ถูกฝังผิดฤกษ์ หรือแม้แต่ตายกระทันหันโดยไม่ได้สั่งเสียจนวิญญาณกลับร่างผิดทาง ร่างของพวกมันจะค่อยๆ แข็งทื่อเหมือนศพที่เกร็งค้างมานานหลายวัน แขนทั้งสองข้างยกขึ้นเพราะกล้ามเนื้อหดตัวจนขยับไม่ได้ตามธรรมชาติ และเมื่อมันเริ่มเคลื่อนไหว มันจะไม่เดินแต่กระโดดไปข้างหน้าแทน ในประวัติศาสตร์จีนมีบันทึกไว้ช่วงราชวงศ์ชิงว่า ครอบครัวจำนวนมากต้องการย้ายศพของญาติกลับบ้านเกิด แต่เพราะการขนศพเป็นเรื่องต้องห้าม พวกเขาจึงลักลอบใช้หมอผีทำพิธีให้ร่างกระโดดกลับบ้านตามเส้นทางชนบทในยามค่ำคืน แต่บางครั้งมีศพที่ไม่รู้ตัวว่าตายแล้ว ตื่นขึ้นมาท่ามกลางความมืดและความหวาดกลัว กลายเป็นเจียงสือหลุดควบคุม เหตุการณ์หนึ่งถูกบันทึกไว้ที่หมู่บ้านริมเขามู่ตัน ปี 1921 ชาวบ้านเล่าว่า เห็นร่างสีซีดเขียวของชายที่เสียชีวิตไปแล้ว3 วัน กระโดดผ่านป่าไผ่เข้ามาในหมู่บ้าน มันไม่ร้องไม่พูด แต่จะพุ่งเข้าใส่ทุกสิ่งที่ขยับ เชื่อกันว่าเจียงสือมองไม่เห็น แต่จับความร้อนของลมหายใจมนุษย์ได้ ชาวบ้านจึงพยายามหยุดหายใจแล้วซ่อนตัวในมุมมืดเพื่อไม่ให้ถูกมันตรวจจับ หลายคนรอดมาได้ แต่อีกหนึ่งคนเผลอหายใจแรงในความมืด วันต่อมาพบศพของเขา คอมีรอยเขี้ยวลึกเหมือนถูกสัตว์ใหญ่ตะปบ แม้เจียงสือจะถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์นับไม่ถ้วน แต่สำหรับหมอผีจีนในยุคโบราณ เจียงสือไม่ใช่เรื่องแต่ง แต่มันคือร่างกายที่กลับมาทวงความผิดพลาดของมนุษย์ ไม่ว่าเราจะพร้อมหรือไม่ก็ตาม อันดับ 4 กระสือ ผีกระสือแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในไทย ลาว และกัมพูชา มีผีตนหนึ่งที่ภาพลักษณ์ติดตาคนทั้งภูมิภาค หัวลอยได้ ไม่มีลำตัว เครื่องในห้อยระโยงระยาง หยดเลือดลงพื้นทีละหยด เธอคือกระสือ ตามตำนาน กระสือมักเกิดจากหญิงสาวที่เล่นไสยศาสตร์ผิดกฎ หรือถูกสาปด้วยความอิจฉา ความรัก หรือการทรยศ เมื่อค่ำคืนมาถึง หัวของเธอจะหลุดออกจากร่าง ลอยออกไปในป่าเพื่อกินของสด เลือด และสิ่งโสโครก ตอบสนองความหิวที่ไม่มีวันอิ่ม เหตุการณ์จริงที่โด่งดังที่สุดเกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ปี 1960 มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่พบรอยเลือดเป็นทางยาวลากไปตามทุ่งนาติดหมู่บ้าน ปลายทางคือคอกวัวที่ถูกคว้านท้องจนไส้ทะลักอย่างโหดร้าย พยานหลายคนเล่าว่าเห็นลูกไฟสีส้มแดงลอยออกจากป่าตอนตีสอง บางคนยืนยันว่าเห็นใบหน้าเหมือนหญิงสาว ผมยาวพันกันยุ่งเหยิง ลอยสูงเหนือพื้นดินราว1 เมตร พื้นที่นั้นถูกติดป้ายเตือนว่าเขตอันตราย ห้ามออกนอกบ้านตอนกลางคืน นักมานุษยวิทยาบางคนพยายามอธิบายว่าตำนานกระสืออาจเริ่มจากคนสมัยโบราณ โดยเฉพาะหญิงที่ถูกกล่าวหาหรือป่วยด้วยโรคเรื้อรัง จนถูกตราหน้าว่าเป็นตัวกินของเน่า แต่ชาวบ้านกลับเชื่อสนิทใจว่ามันคือเรื่องจริง เพราะหลายครั้งพวกเขาพบสัตว์ในคอกถูกคว้านท้อง แต่ไม่พบรอยเท้าประหลาดใดๆ เหมือนผู้ลงมือไม่ได้เดินบนพื้นดินเลย จนทุกวันนี้หลายหมู่บ้านในภาคอีสานยังวางกิ่งหนามรอบบ้าน เชื่อว่าหนามสามารถกันไม่ให้กระสือบินเข้าได้ แม้จะเป็นพิธีโบราณ แต่ความกลัวที่คนยังมีต่อผีตนนี้ บอกเราว่ากระสือยังไม่เคยหายไปจากภูมิภาคแห่งนี้เลย อันดับ 3 Skinwalker สิ่งลึกลับแห่งชนเผ่านาวาโช ในอเมริกาตะวันตก มีเรื่องเล่าที่ถูกเก็บงำกว่า 100 ปี โดยชนเผ่านาวาโช พวกเขาเชื่อในมนุษย์ที่เรียนคาถามืดจนวิญญาณบิดเบี้ยวแลกกับพลังเหนือธรรมชาติ พวกมันคือ Skinwalker ตำนานบอกว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ผี แต่เป็นมนุษย์จริงที่สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ เช่น หมาป่า นกฮูก งู หรือร่างกึ่งมนุษย์กึ่งสัตว์ในรูปลักษณ์ที่น่าสยดสยอง สถานที่โด่งดังที่สุดคือ Skinwalker Ranch ในรัฐยูทาห์ พื้นที่ที่มีรายงานเหตุการณ์ประหลาดตั้งแต่ยุค 190 ครอบครัวที่เคยอาศัยอยู่ที่นั่นเล่าว่าตอนกลางคืนจะมีสัตว์คล้ายหมาป่าขนาดใหญ่ผิดปกติ ดวงตาเรืองแสงเหมือนสะท้อนในความมืด มันทนกระสุนได้หลายครั้ง เดินเข้าใกล้บ้านโดยไม่มีเสียง มีคลิปเสียงลึกลับถูกเผยแพร่โดยนักวิจัยอิสระ อ้างว่าเป็นเสียงกรีดร้องของสิ่งที่ไม่ตรงกับสัตว์ชนิดใดในพื้นที่ เสียงนั้นมีทั้งความเป็นมนุษย์และเสียงคำรามของสัตว์ ผสมรวมเป็นเสียงเดียว จนผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงไม่สามารถระบุที่มาของมันได้ ชนเผ่านาวาโชเชื่อเรื่องนี้อย่างจริงจัง จนบางคนไม่กล้าเอ่ยชื่อมันเพราะกลัวจะเรียกมันมา ในค่ำคืนของทะเลทราย เงาขนาดใหญ่ที่ขยับอยู่ไกลๆ อาจไม่ใช่สัตว์ป่าอย่างที่คิด แต่มันกำลังเฝ้ามองมนุษย์อย่างเงียบงัน รอเพียงจังหวะที่เหยื่อพลาดเพียงครั้งเดียว อันดับ 2 คุจิซาเกะโอนนาผีปากฉีกแห่งญี่ปุ่น หากพูดถึงผีญี่ปุ่นยุคใหม่ที่ทำให้เด็กนักเรียนทั่วประเทศหวาดกลัวที่สุดในปี 1979 ชื่อหนึ่งที่ดังไปทั่วญี่ปุ่นคือคุจิซาเกะโอนนะ ผีผู้หญิงปากฉีก ตำนานเล่าว่าเธอถูกสามีทำร้ายอย่างทารุณ ใบหน้าถูกฉีกตั้งแต่หูซ้ายถึงหูขวา หลังเสียชีวิต เธอกลายเป็นวิญญาณอาฆาตออกตามผู้คนในยามค่ำคืน โดยเฉพาะเด็กนักเรียนที่เดินกลับบ้านลำพัง ลักษณะของเธอคือสวมหน้ากากอนามัย ถือกรรไกรคู่หนึ่ง และค่อยๆเดินเข้ามาถามว่า ฉันสวยไหม ไม่ว่าคุณจะตอบอะไร เธอจะถอดหน้ากากออก เผยให้เห็นปากที่ถูกฉีกยาวสุดกราม แล้วแบบนี้ล่ะ เหตุการณ์ที่ทำให้ญี่ปุ่นแตกตื่นเกิดขึ้นจริงในปี 1979 โรงเรียนหลายจังหวัดรายงานเด็กถูกไล่ล่าโดยหญิงแปลกหน้า บางคนกระโดดรั้วหนีจนบาดเจ็บ สื่อเรียกมันว่าเหตุการณ์ปากฉีกปริศนา นักสังคมวิทยาพยายามอธิบายว่าตำนานนี้สะท้อนความกลัวเกี่ยวกับความงามและแรงกดดันทางสังคมในญี่ปุ่น แต่หลายคนเชื่อว่ามันเกิดจากเหตุการณ์จริง เพราะตำรวจเองก็ได้รับแจ้งเหตุผู้หญิงสวมหน้ากากปิดปากหลายครั้ง แต่ไม่เคยจับตัวได้เลย ทุกวันนี้หากคุณเดินกลับบ้านตอนค่ำในญี่ปุ่น แล้วมีใครสักคนเดินเข้ามาหาอย่างช้าๆพร้อมหน้ากากปิดปาก อย่าประมาท เพราะคำถามง่ายๆอย่างสวยไหม อาจเป็นคำถามที่ตัดสินชะตาชีวิตของคุณ อันดับ 1 Shadow People เงาดำไร้ตัวตนที่คนทั้งโลกพบเห็น อันดับหนึ่งของผีที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ผีจากประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่เป็นปรากฏการณ์มืดที่ผู้คนทั่วโลกรายงานตรงกัน Shadow People เงาคนรูปร่างมนุษย์ ไม่มีหน้า ไม่มีตา และไม่มีใครรู้ว่ามันต้องการอะไร รายงานแรก ๆ ปรากฏในยุโรปช่วงศตวรรษที่ 18 ผู้เผชิญส่วนใหญ่มักตื่นกลางดึก ขยับตัวไม่ได้ แล้วเห็นเงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่ข้างเตียง บางครั้งเงานั้นขยับเข้าหา ทั้งที่ในห้องไม่มีแสงเพียงพอจะทำให้เกิดเงาได้เลย นักวิทยาศาสตร์บางคนโยง Girl People กับอาการหลับฝันทั้งที่ร่างกายขยับไม่ได้ แต่ปัญหาคือหลายเคสเกิดขึ้นตอนที่ผู้ประสบเหตุยังไม่หลับ แถมบางกรณีมีคนเห็นพร้อมกัน 2-3 คน พร้อมรายละเอียดตรงกัน ซึ่งไม่สามารถอธิบายด้วยประสาทหลอนได้ หนึ่งในกรณีดังเกิดขึ้นที่รัฐเนวาดาปี 2003 ครอบครัวหนึ่งรายงานว่าเด็กชายวัย 8 ขวบกรีดร้องทุกคืนว่ามีคนยืนอยู่ในมุมห้อง พ่อแม่คิดว่าเป็นฝันร้าย จนคืนหนึ่ง พ่อเดินเข้าไปในห้อง แล้วเห็นเงาดำสูงประมาณ 2 เมตร ยืนอยู่ข้างตู้เสื้อผ้า ไม่มีใบหน้า แต่เหมือนกำลังมองกลับมา เมื่อเปิดไฟ เงานั้นไม่หายไปทันที แต่ค่อยๆจางลงเหมือนละลายในอากาศ ผู้ที่เคยพบเจอเล่าตรงกันว่า Shadow People มาพร้อมกับความรู้สึกถูกเฝ้าจ้อง เหมือนมันกำลังศึกษาเรา บางคนเชื่อว่าพวกมันคือสิ่งมีชีวิตจากอีกมิติ บางคนบอกว่ามันคือวิญญาณเร่ร่อนที่ไม่ต้องการถูกพบเห็น แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือ มันไม่ใช่เงาของเรา หากคุณชอบเรื่องหลอน ลี้ลับ และคดีสยองเหมือนกัน ที่นี่คือที่ของคุณ อย่าลืมกด subscribe และมาต้อนรับความมืดไปพร้อมกันกับ Haunted Hours ชั่วโมงสยอง
คนที่ความเงียบเริ่มกระซิบเบา Shadows calling ชวนให้เธอเข้าไป ทุกก้าวที่เดิน มีสายตาเฝ้ามอง And the truth is waiting in the night.
This is the haunted hour. เมื่อความกลัวมีชีวิตขึ้นมา Calling you from the dark. เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ In the haunted hours เงาที่ซ่อนจะเผยตัว Open your mind and see ความจริงที่เธอไม่เคยรู้มา ก่อน